เก็บความน่ารักของน้องอ๊ะอายมาฝากตลกหน้าตายอีกต่างหากมาเบิ่งกันค่ะพี่น้อง
ลิน
ฮะ
เย่บอกให้ทาคือออกมาก่อนล่ะ
เย่ซ่าเนาะ
สวัสดีค่ะ
เย่หาสุดบ่พ่อบ่
เย่แต่งหนาอยู่
เย่แต่งหน้าให้น้องบ่
แม่นค่ะ
แต่งแต่งหน้าให้น้องโดนบ่ ไผกันนี่ไผกันนี่แนะนำโตก็ลูก
สวัสดีค่ะน้องอ๊ะอาย สกุณาพรเสียงวิหคค่ะ
เอ น้องอ๊ะอายเสียงวิหค
ทำไมชุดพี่อีฟเป็นแบบนั้น
หนู
หนู
หนูทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้น่าสนใจที่สุดคือพี่อีฟใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
แสดงว่าวันนี้พี่อี
หนูเห็นหนูเห็นพี่ไอซ์หรือยังลูกพี่ไอซ์
คนนี้หน่อย
นี่เห็นบอก
เป็นจังใดข่อยบอกและตัว
เออ
ย่าคะ
คะ
ทำไม พ่อก็ลงแป้งสีขาวอยู่ทำไมมันแหลเหมือนเดิม
สูลูกบักฮาเดี๋ยวมาแกงกูดิ เอ้ยอดซ้อนหลายปาดจะของขาวอีเหียน เบิ่งเนขี้กะยัดเลียนออกบ้านอยู่
เอา
อันยิบอันยังก็ขี้รถโตขี้ตมนั่นไหมปาดเงืดคักเงืดเน่
ยายอายผ้าลม
แย่แย่ผ้าผู้ใดลม
ผ้าหนูลม
ผ้าหนูลมบ่อีหลาเจ็บบ่
หงายหลังตืม
โอ้ยเนาะ
ขายหลังตึม อีหลาสิมาเฮ็ดหยังลูกมื้อนี้ มีลิ้นสิมาหยัง
หล่ะสิมาเห็นหยัง
มาร้องเพลง
มาร้องเพลง เอาลองเพลงหยัง
อีอีหลาสิร้องเพลงบ่ อี
ลองเพลงหยัง เอาเมียชาวบอ อ่ะลองสักท่อนสักท่อน
โอ้มีเช่าอาจารย์เมียเช่าเล่นไว้บ่บ่ต้องเล่นไว้เป็นบ่
ไม่ย่าไม่ต้องเล่นจบน้องร้องไม่ได้น้องไม่ได้แกะ
เอา เอา
อ้าวหนึ่งสองสาม
เสียงคนลือกันแลงโซว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาว่าเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พ่อไม่เพิ่นถ่ายอยู่
เดี๋ยวค่ะอาจารย์อีหล่าคือลองลัดตอน
อีหล่ามานำกันบ่ลูกสองคนนี่
บอกค่ะน้องร้อยมากก่อน
น้องอะไรมาบ่ได้มานำกัน ฝากฝากบอกพี่น้องเพื่อนเขาซื้อบัตรกลุ่มปิดในลูก
ค่ะพี่น้องค่ะ กราบสวัสดีพี่น้องทางไลฟ์สดและกนาเวทีนำเด้อค่ะ พี่น้องอยู่ทางไลฟ์สดเด้อค่ะอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเขามาเบิงอีหลาหน่อยกับศิลปินหมอลำเสียงวิหคเด้อค่ะ
จ้ามื้อนี้อีหล่านอกเหนือจากสิมีคอนเสิร์ตแล้วอีหล่าได้เล่นละครบ่ลูกมื้อนี้
เล่นค่ะ
เล่นเป็นตัวอะไรลูก
ตัวตลก
เอา เออ เล่นเป็นตัวตลกมิลินได้เล่นไหมลูก
เล่น
เล่นอีหลาอย่าหลับก่อนเด้อลูก
โอ้
ส่วนสิฮอดคอนเสิร์ตอย่าว่าหลับเด้อ
ลงเวทีนี่หงายหลังตื่มใส่ที่นอนแท้ๆ
ลงเวทีนี่ไงหลังตึมใส่จีนอนมาสิโอ้ยหน่อยยังไงหลังตึมตัวถ่าพี่อายก่อนพี่อายยังมานอนแล้วเห็นบ่ เล่นเล่นมาเก็บถ่าตันตัว
หนูบ่นอนได้อค่ะหนูลอยนอน
โอ้ยหนอนกพ่อหนูลอยนอนละนกอนาหยือขึ้นมาบัดนี้
นายเยอะค่ะผมหยงคือผีกระสือเลยค่ะ
เออ โอ้ย ที่กะว่าไปเอาพี่น้องเขากุ้มปิดด้วยครับอีหลาลองเพลงสู่พี่น้องคนฟังจากสองสามเพลงในโลกแล้วสิเดให้พี่น้องได้เขากุ้มปิดกัน
สองมือกราบลงตรงศาลเจ้าแม่นาคีผู้สาวอุดรธานีเอ่ยว่าจีที่เคยสัญญากลางท่ามะนาวให้พวงผู้บ่าวมาคมวันทาวันนี้ลูกมาคนเดียวแม่จ๋าพร้อมกับน้ำตา ที่โดนยังยี น้องอ๊ะอาย สกุณาพรสวัสดีพี่น้องค่ะ
อ่าลุกขึ้นฟ้อนหวานหวานน้ำกันพี่น้องชาวหนองหานครับฝากเป็นลูกเป็นเต้าเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องอีกจากผู้หนึ่งฝากหักแท่งน้องอ๊ะอาย สกุณาพรครับ
ฝากลูกหลานพี่น้องอุดรธานีจากอำเภอภูแก้วอีกจักคนเด้อพี่น้องเด้อ
ศรัทธาด้วยใจถือมาลัยวอนเบานั่งตะมอบตอบเขาอุบังเอาหัวใจทักลายขอสาธุเด้อคอยเธอทบทวนหัวใจอย่าจากกันได้อยู่แห่งใดให้อายคืนมาสัญญาสัญญาตนานาทีสถิตแห่งนี้คำที่พูดไว้วันนั้นป่าแตกสลายดินมาลายบ่ไม้ลืมกันคำเงาน้องจมตื้นตันอ่อนต่อฉันดวงแด่แค่พี่ พ่อนกเอ๋ย อย่ามาเย้ยเจ้ามีผู้ผัว เขาจากไปอยู่ไกลลับลวงดวงใจไทยลงผิดห่วงเปลี่ยนผู้ควงหนีไปไม่คืน
มองเหยื่อรอบยาวให้กันโอตัวฉันยิ่งลงคงดี โอวินเธอเจ้าเสียงหวานทุกคืนวันเช้าคงจะชื่นแต่พ่อกับเราจะเกิดอยากจะชื่นดังลูกนกน้อย
โอ้ พ่อนกน้อย ว่าคำน้อยไปหา เขาบ้าง
เขาจะรักหรือว่าจะชัง จงกลับมาให้ความหลังอย่าด่วนนะ ไม่ขอ
มือกราบลงตรงศาลเจ้าแม่นาคีผู้สาวดอนธานีเอ่ยวจีที่เคยสัญญานางท่ามะนาวเคยควงผู้บ่าวมาคมวันทาวันนี้ลูกมาคนเดียวแม่จ๋าพร้อมกับน้ำตา ที่โดนยังยี น้องอ๊ะอาย สกุณาพรสวัสดีพี่น้องค่ะ
ลุกขึ้นฟ้อนหวานหวานน้ำกันพี่น้องชาวหนองหานครับฝากเป็นลูกเป็นเต้าเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องอีกจากผู้หนึ่งฝากหักแท่งน้องอ๊ะอาย สกุณาพรครับ ฝากลูกหลานพี่น้องอุดรธานีจากอำเภอกูแก้วจักคนในเด้อพี่น้องเด้อ
ศรัทธาด้วยใจถือมาลัยวอนเบานั่งตะหมอบกอบเขาอุบังเอาหัวใจทักลายก็สาธุเด้อคอยเธอทบทวนหัวใจ อย่าจากกันไกลอยู่แห่งใดให้อายคืนมา สัญญาสัญญาตนานาทีสถิตแห่งนี้คำที่พูดไว้วันนั้นป่าแตกสลายดินมาลายบ่ไม้ลืมกันคำเงาน้องเติมตื้นตันอ่อนต่อฉันดวงแดแค่พี่ ในยามเรานั่งข้างกันฮะ
ลูกลูก ไม่ถูกคีย์
เอาเหรอ
เอาไหม ตัวแฟนมาจังได้
ในยามเรานั่งข้างกันฮะ
ลูกลูก ไม่ถูกคีย์
เอาเหรอ
เอาไหม ตัวแฟนมาจังได้
ขออนุญาต
ฟาดเกือบติ
รถลูก
มันเป็นจังไดล่ะนี่ มันพาพี่ดูแท้
ลูก
คือผสมกับสื่อมาแท้ ห่วย
ถึงเพื่อนสิให้แบ่งพันมานกกระหลองบ่จบ
เตียแบ่งพันนกกระลองก็จบ
ฮะ สี่พันกับบ่ได้เพราะว่าหนูบ่ทันได้สอบ
เอาสี่ใส่กันสี่พันแม่ว่าเราไปก่อนแต่ว่าเตยล่าจะค่อยเอาซะ
เนี่ย เป็นจังไหนคนตรงๆมันต้องจังสี่แล้วลูกเนาะ